ตับไตมีเท่าไหร่คว้าออกมาให้หมด พังหมด ตับหมด ตับพังหมดแล้ว คู่บาสปอปอนะครับ ก็เอาชนะ คู่ยูตาวานาเบะกับอาริสาฮาไฮโกะนะครับ จาก ญี่ปุ่นที่เป็นมืออันดับสองของโลก แล้วก็เป็นแชมป์เก่ารายการนี้อ๋อเอาชนะ สองหนึ่ง ด้วยแบบ เฮ้ย ในเซตแรกเราโดเรานำไปก่อนนะ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบห้า เซตสองเราก็ ผ่อนปลายเกมมันแบบอาจจะโดนเขาจัดหนักปลายเกมก็แพ้ไป สิบห้า ยี่สิบเอ็ด แต่เซตสุดท้ายนะครับ เซตสุดท้ายนะครับผม เราจริงๆเรานำมาเยอะ แล้วก็โดนเขาไล่ไปตีเสมอที่ ยี่สิบ แล้วก็ดิวกันไปกันมาจบที่ ยี่สิบเจ็ดต่อยี่สิบห้า ใครได้ดูเรียกว่าตับพังไตพังหัวใจจะวาย ยาดมต้องเข้า ตุยได้ตุยแต่ยังไม่ตุยรอเป็นแชมป์ก่อนนะครับ ส่วนเส้นทางแชมป์ของคู่นี้ก็มีถือว่ามีโอกาสมากนะครับ เพราะว่า คู่ แชมป์โลกปีล่าสุดอ่าอย่างอ่า อย่าง อ่าเกาหลีที่เป็นแชมป์โลกนะครับ ก็พ่ายท่าให้กับคู่ของ ไต้หวันไปสองต่อศูนย์ ทำให้พรุ่งนี้ไทยจะเจอกับคู่ของไต้หวัน ซึ่งเอาถ้าดูจาก ชั้นเชิงและฝีมือก็เราก็ได้เปรียบอยู่ ได้เปรียบแหละ เออ แล้วก็มีโอกาสชนะ ถ้า ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด เราก็น่าจะมีโอกาสได้จริงนะครับ ก็ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็ น่าจะเป็นการขับเคี่ยวกันระหว่างจีนเองนะ ที่จะได้เข้าชิงก็ถือว่า เป็นข่าวดีแล้วก็ปลอบโยนแฟนแบดหลังจากที่ผิดหวังจากวิวกุลวุฒินะ แล้วก็รายการนี้นะ ทุก ประเภทนะครับ แชมป์เก่าปี สองพันยี่สิบสาม วิวกุลยุทธตกรอบไปแล้ว อันซยองถอนตัวไปแล้วหญิงเดี่ยว ชายคู่แพ้ไทยไปแล้ว คู่หญิงก็ไม่ได้มาแข่ง แล้วก็ แชมป์ประเภทคู่ผสมก็คือคู่ที่แพ้ไทยไป ก็ทำให้แชมป์เก่าปี สองพันยี่สิบสาม กลับบ้านหมดแล้วจ้า ตอนนี้ก็ทำให้แบบ ก็สนุกไปอีกแบบหนึ่งก็ลุ้นว่าใครจะได้เป็นแชมป์หน้าใหม่ แต่ถ้าเป็นไปได้ก็ขอเป็นไทยแล้วกันจ้า ก็ของไทยยังเหลือแข่งน้องครีมเนาะที่เอ่อยังเจอกับจีน กับ คู่เอ่อ คู่ชายผสม อ่าเอ็มกับสกายก็เจอกับ ญี่ปุ่น เออ ก็รอลุ้นกันต่อไปแต่แบบคู่นี้แบบสุดยอดมันมากใครได้ดูคือแบบคุ้มมากลุ้นแบบทุกแต้มทุกวินาที เรียกได้ว่าแบบ ระดับโลกเขาเล่นกันมันเล่นกันอย่างเงี้ยมันมันมาก สนุกมากแล้วก็ดิวกันยาวไปถึง ยี่สิบเจ็ด แบบหัวใจจะวายแต่ท้ายที่สุดก็ ใจจะวายไม่เป็นไร ถึงจะทรมานขนาดไหนแต่ท้ายที่สุดเราเป็นผู้ชนะมันก็โอเค